กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อ เพราะว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้อง กราบสวัสดีเบิร์ดทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้กำลังสิไปไสพี่น้องกับน้องกิกกี้เตรียมถ่ารุ่นตาส้มกันเลย ตอนนี้เฮากำลังสิไปไสเนาะ กับลูกกิกกี้จ้า
สบายดีป่าลุง
ว่าว่าน้องกิกกี้ว่าสันสับน้องอะไรพี่น้อง กำลังจะไปไม่รู้ว่าจะไปไหน ลูกสาวขับรถพี่น้องลูกสาวเขาทำกับแม่เลย <laughs> สาวแม่สาวลูกบ่ <laughs> เบาหลินเบาหัวเด้อป่าลูกเอ้ย ตอนนี้กำลังขี่รถเนาะ ฝนก็สิมาพอฝนพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ยังบ่ได้ปั่นป้าลุง ฝนก็สิตกพอฝนแล้ว ตอนนี้ก็เนาะ น้องจ้า กำลังเดินทางเลยจ้ากำลังเดินทางออกจากบ้านพี่น้อง เอาซื้อน้ำมันตุกน้ำมันพี่น้องเอาตุกน้ำมันแล้วก็สิไปซื้อน้ำมันรถไถให้พ่อน้องแก้มบุ๋ม น้ำมันรถไถเพิ่นเบิดเนาะ ตอนแรงบ่ล่ะเฮาจังสิซื้อมาให้เลย ตอนนี้กำลังขี่รถอยู่จ้า กำลังเดินทางพี่น้อง ไปขี่ขับรถเอ้ย ที่เห็นอยู่รอบภาพงูตัวน่ะ ทางใดนะ โอ้ยเออเออ ดูขับรถพี่น้อง ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังสิฮอดปากทางแล้ว ปากทางเขาเนาะ ปากทางเข้าบ้าน คอยหน่อยร้อย นะครับเซียนอยู่บ่ น้ำพันก็โพดว่าแพงพี่น้อง นิดหนึ่ง ซาวแปดสิบไปกว่าบาทเนาะซาวปลายพัน เดี๋ยวน้ำมันเอาสิเบิดแต่บ่ลอย
มัน
พอทางดำแล้วจ้า ขอได้ลอยเด้อ ญาติรถนะ โอ้ ตอนนี้ก็ฮอดทางดำเลยจ้า ลูกสาวขับรถคอยได้ร้อยอย่าไว้นะอย่าไว้ รถใหญ่กับมาทางหลังพี่น้องเอ้ย ญาติเด้ ตื่นเลย เย็นทางหลังพี่น้อง คอยคอยคอย คอยญาติรถใหญ่ทางหลังนี่
รถน้ำมัน
รถโอ้ยอย่าแล่นออกทางอะไรว มึงสิไล่น้ำมันบ่ <laughs> ลูกสาวก็ได้ เห็นรถน้ำมันมาว่าแล่นไปว่ารถน้ำมันว่าสิแล่นออกกลางทางเลยพี่น้องเอ้ยว่าไง นี่มึงลงที่บ่ ก็แม่นรถไปเหยียบคอได้นี่นะ สิแล่นออกไปคือรถน้ำมันพี่นะ โอ้โห ตอนนี้กำลังฮอดจ้าพี่น้อง ลมกับพอลมแล้วคอยไปคอยไปไป
บ้าน จ้า
บ้านอุ้มเมือง สงขลา ลอย สิบ่ได้จูงซะบ่รถ
ฮะ
น้ำมันเบิดเลย <laughs> อย่ายิกกูน้ำมันในปั๊มก็ยันบ่มีอยู่ที่เบิ่งค่ะ
เรียกกันก่อน ทุกคน
ตอนนี้กำลังขี่รถพี่น้อง ฮอดบ้านเหล่าหกพี่น้องจ๋า ฮอดดงเหล่าหกไหม กลายบ้านอุ่มแล้ว บ่ฮู้ว่าไปซื้อน้ำมันสิมีน้ำมันหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันเบิดหลายหลายมื้อแล้วอยู่ปั๊มก็ได้ แม่น้ำมันเบิดบ่ลอย ฮะ ตกใจอึกเลยบักใดนี่วุ้ย คันเบิดน้ำมันก็บ่แห้งแล้วคันในปั๊มบ่มีนี่ลูก ไปซื้ออยู่ไส น้ำมันสิยันบ่ฮอดอยู่เด้อคะแนน คอยติดคอยเร่งไปอย่าใกล้หลาย
ยังน่าเกิดนะ
เออ ไวกว่านี้ก็ได้ <laughs> โอ้ย ซ่าแท้ๆ อิ๊ว ไวกว่านี้ก็ได้กูก็ยันผู้บ่าวน้อยมาจอบทางหลังกูเลยแหละกี้ เออ เว้าลิ้นเว้าหัวพี่น้องเอ้ย แม่ลูกว่าแม่ว่าคอยไปพะลูกแห่งคอยไป อุ้ยผู้บ่าวขับรถแก่ข่าวแนมมาเบิ่งบางใดนี่ เว้าลิ้นเว้าหัวเด้อจ้าพี่น้อง คนก็น้ำมันมันแพงคนก็เริ่มสิสิได้ย่างหลายเลยแหละ โอ้ มันโพดมันพออีหลีนี่พี่น้องเอ้ยลิตรแปดสิบปลายกว่าบาทเป็นเงินบาทก็เนาะ เป็นเงินกีบก็ลิตรหนึ่งสหพัน มันเกินไปแล้วจ้า ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านป่าเลยพี่น้องจ้า ขี่รถสะขี่รถจักรมากับลูกกิกี้เนาะ มาเห็นแม่น้องอเนยหายถ่านเฮ้ยจักสอบเฮ้ยเรียนตัวหนานะ อันยังน้อยเดียวนี่สี่สิบสองนะ
จักน้อยจักน้อยก็สี่สิบสองสอบ
เจ้าของพ่อน้องเก็บบ่มลายกว่านี้บ่จ้า
สบายดีพี่น้องพ่อน้องแกบูมลายกันนี่บ่
เออ ยันลายกว่านี้
เขาสิไปห้อยเขาสิไปห้อยอยู่หน้ากับบ่ได้
เฮ้ยโตห้อยน่ะโตบ่ บ่เวิร์กเลย
เป็นไง
พางโตบ่สี
เออสีกอยู่ตัวนี้บ่ได้สีกตัวนี้มันสีกตัวมันน้อยไป
โตบ่สีพาง
ไปห้อยเบิดไปห้อยใหญ่มันก็เปลืองหรอวะ
นั่นใช้ตัวมาแต่งหนามันนะ
นี่แท้กระสอบ
เออ แต่งมันสิสวดๆออกมาแน่
เขาใส่กระสอบบ่
สวดกับบ่สวดปานใดน้ำมันก็แพงกระสอบก็แพง น้ำมันก็แพงกระสอบก็แพงอย่าว่าหลายพี่น้องเอ้ย
อู้ว่าบ่ได้คุ้มค่า
เฉพาะน้ำมันรถไถน่ะก็ลิตรหนึ่งแปดสิบบาทน้ำมันรถจักรลิตรหนึ่งแปดสิบห้าแปดสิบหกบาท
บ่ได้คุ้มค่าดอกขายถ่าน
มันโพดมาลีใด
กระสอบก็แพงขึ้นราคาสองเท่า
เออ
สองเท่าไปเลย
มันโพดมันโพอีหลีได้ มีแต่แนวแพงๆเนาะเฮามาเฮาเห็นแม่น้องอันเนยหยิบถ่านพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นนอนเพิ่นก็ ลูกเพิ่นนอนเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็หยิบถ่านหยิบรัวเนาะ ก็เฮ็ดเวียก
เมื่อวานเมื่อวานแล่นแล้วไปเก็บอยู่หน้ามันยังจื้นห้อง
โอ้
ห้องว่ามันหายแท้จริงแล้วมันบ่ได้หายแต่ห้องพอเซอพอเซอแล่นมาแต่หน้า
เออ เออ
ห้องหูอยู่ว่ามันหายแล้วมันหายดังแต่นแต่นเนาะ
เพราะมันหายมันหายดัง
ก็เลยแล่นมาแต่หน้าเลยเมื่อวาน
เออ
แล่นมาบัดบ่ได้หายมันนอนเซยอยู่
คนน้อยๆให้ดังเนาะ เออ
หายดัง
จักพาแต่ตัดผมยังบ่เห็นมันได้
ตัดผมใหม่แล้ว
อืม
ไม่พอเอาเนื้อย่อไปมาเลย
อืม ปาไว้แล้วสิเรียนมาหยัง
แล้วก็หนึ่งก็ปุ๊บ
อืม
เพราะว่าทานมันก้อนยังหมุนเนาะ มันจะก้อนใหญ่
เออเอาแล้วก็เอาตัวน่ะมันปก มนเขาก็เอานะผมมื้อนี่เขาเอาเป็นกิโลก็ยังซื้อกิโลก็ยังซื้อ เอาเบิด พอได้ใส่ได้ซอยพี่น้องเอ้ย
โอ้เฮ็ดทานกะกะได้นี่
สอบก็บ่ได้แพงดอก <coughs> กว่าสิหยิบแล้วแค่เอ้ยพอ ตั้งเท่าใดสอบสี่สิบสองสอบบ่แม่นมันน้อยเนาะ
อืม
โทรถามเราแล้วบ่เคยสอบเท่าใดเดียวนะ
โทรถามแล้วเพิ่นว่าสอบหนึ่งสี่สิบบาท
เพิ่นเว้านะ
เอาเพื่อนนั้นเขาก็กินกำไรหลายแล้วสี่สิบบาทเขายังกระสอบกระแพงบ่ได้คุ้มดอก
อัน เออ แม่นแม่น
หากันได้
เออ
มันบ่
ใส่โลดใส่โลดมันบ่เป็นหยังดอก
เอาเพื่อนนั้น มันบ่ขายกับบ่พอได้นั่นเนาะก็
แม่น
ขายพอได้ใช้
อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อป้าลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมเป็นกำลังใจต่อไปเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี แม่น้องอเนยก็ยิบไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแต่นี่หาค่ำบ่แหละ ลูกเพิ่นหายเพิ่นก็เอานมให้ลูกเพิ่นกินแล้วก็มาเฮ็ดต่อ
แม่น
ชีวิตคน บ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบนี้แหละป้าลุงเอ้ยว่าสินั่งอยู่ซื่อๆมันก็นั่งบ่ได้ดอก สบายดี